สวัสดีครับทุกคนครับผมสวัสดีนาทุกคนครับ วันนี้คนซุ่มยิงพามาซุ่มยิงปลาครับ หมายเด็ด อ่างเก็บน้ำรัชโลธรครับผม นี่ครับสภาพหมาย หาหมองลงหมด มาเพิ่งไปเรื่อยอะไร แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคนซุ่มยิงเลยครับผม ครับผมเจอกันอยู่หมายเลยครับผม นี่นะครับมากับมินิยกยิงกับยกยิงครับผม สองกระบอกเลยหมดนี่จัดเต็มระบบ ว้าเจ้าเข่าก็ได้ เขายังไม่ได้กินอยู่พี่น้อง ไปเจอกันอยู่หมายเลยครับ ครับพี่น้องเขาไม้เรียบร้อยครับ ตั้งเรือเรียบร้อย นี่นะครับสภาพไม้ พุ่มนี่ครับเฮ้นี่ <coughs> ปลานี่มีของใหญ่ครับ หลังจากที่มาเมื่อวานนี่เอามันบ่ได้ มันวนอยู่นี่นะครับนี่เมื่อกี้ก็มาอย่างนี้นะครับนี่ ยุ่มยุ่มยุ่มยิบอยู่หันแล้ว เดี๋ยวก็คืนครับรอซุ่มไปเรื่อยเดี๋ยวออกมา เอามินิมานำครับวันนี้สองกระบอกเลย เดี๋ยว เตรียมสแตนบาย คนบ่ายังเอาปืนมายิงบ่ามาพกมาตัวละสอง คนซุ่มยิงนี่นะครับ ขวางบ่ขวางกระซางมันเนาะ <laughs> ครับ แล้วฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจคนซุ่มยิงนะครับผม รุ่นเพิ่มกันครับมื้อนี้ หลังจากเปิดตามันไปเมื่อวานเปิดตามันกับมันอีดิตัวเดียว <laughs> เพราะไหนว่าบ่เหี่ยวครับ เสียดายมากไอ้ใหญ่แล้ววานบ่มาอีกว่ามื้อนี้ เอาแล้วพี่น้องเอ้ย ตึงฝน ตกบานนี่มาแล้วฝน เฮ็ดแล้วฝนมาไล่คนซุ่มยิงแล้วพี่น้องเอ้ย คือสิบ่หมานแท้ล่ะ ฝนก็ตกไล่ควายก็ลงมากวนอีก ไป พูนขึ้นไปพูนไปโคกพูน ไปว่าละป่า หลบฝนจั่งใดล่ะบาดนี้ พู้นรถ โอ้ หลบฝนครับพี่น้อง ฝนมาแล้ว นะครับ ซุ่มต่อครับ หลังจากโดนฝูงควายถล่มกับฝนตกรินลงหั่นนี่ ขึ้นมาซุ่มต่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย พอดีควายไล่ปลามาให้ทั้งนี้ ปลากำลังมาครับ ยุบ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 เลย นะพี่น้อง ย้ายหมายครับ ย้ายมาอีกหมายหนึ่งครับ ขยับไปเรื่อยครับนี่ ซุ่มแถวป่าหญ้าป่านี่ น่าจะมีปลาเข้าอยู่ครับผมว่า อยู่หม่องหั้นบ่เข้าเลย โดมาพี่น้อง โดมา โดนเสย <laughs> เก็บ เก็บ ถืกใส่วะ เก็บ แม่นตัวละ ตัวนี้ก็ได้ เก็บพี่น้องเก็บ ขาดซะเนาะ ขุดเอาลูกดอก <coughs> เก็บ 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 ใส่นี่ก็ได้พี่น้อง ไม่ ปิ้งกินตำบักถั่วแซ่บอยู่นี่ โอ้ ดีกว่าแห้วอยู่นะครับพี่น้อง สวยงามครับ รุ่นนี้ก็ได้ ถืกหางว่ะ พี่น้อง เก็บปลาครับผม สวยอยู่ ปิ้งกินเที่ยงได้อยู่นี่ มาลุ้นต่อพี่น้อง ใส่ใหญ่บ่เข้าเลยมื้อนี้ ยังบ่เห็นปลาใหญ่เลย สิย้ายกลับไปเฝ้าซุ่มเก่าอยู่ พุ่มเก่าอะ น่าสิมาละปลาผมว่า เก็บปลาน้อยไปเรียบร้อยว่าหั่นพี่น้อง ยังแม่นอยู่ครับ ผมนั่งผิดฝั่งผมว่า จริงๆนะต้องไปตั้งเรืออยู่ เบิ่งปลามาเล่นปลาหญ้านี่ ผิดแล้ว พี่น้อง ย้ายครับ ย้ายพุ่นนะครับ หม่องเก่า หม่องได้ปลานิลว่านี่ ผมว่าน่าสิกลับมาละ ปลาน่าสิเข้ามาอยู่แล้ว ไป เจอกันอยู่หมายนะครับ นะครับพี่น้อง ย้ายมาเฝ้าอีกหมายครับ ขยับขยับมาเรื่อย ส่วนนี่ จังว่าจังไปหม่องเก่า หม่องหั่นน่ะ ปลานิล วังปลานิลนี่ครับ ตอนมื้อเช้ายังบ่เห็นอยู่ เป็นไหน คือนิ่ง ห่วย บ่ถืกติ โอ้ย อ๋อ ก็ว่านั่นล่ะสิระเบิดหลังบ่หั่นนี่ ไหมครับ กระโดดขึ้นอยู่หั่น โอ้ อิหยังวะ ไปกดลง โอ้ย มืดตื้อๆ มาแล้วพี่น้อง ฝนสิตกแล้วครับเนี่ย โอ้หมานแน่มื้อนี้คนซุ่มยิงบ่เห็นปลาเลยพี่น้องเอ้ย ได้ยิงก็ได้ยิงแต่ตะเพียนน้อยตัวหนึ่งนะครับ มืดตื้อๆมานี่ ฝนสินำมาในแนวนี้พี่น้อง กลับเท่านั้นตัวครับ รูปเหี่ยวแล้วมื้อนี้ ตะเพียนน้อยตัวหนึ่ง บ่เห็นเลยฝั่งนี่ บ่หมาน ว่าจั่งปลาเข้าหลายอยู่ มื้อนี้ปลาบ่เข้าเลย เขาเจ้าว่าเลาะหว่านแหครับ ปลาไปทางอื่นเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้แค่นั้นครับผม ผลงานมื้อนี้ตะเพียนน้อยตัวหนึ่งครับ สรุปแห้วครับ คนซุ่มยิง เรือบันได เปิดปลามาเดิมว่านปลานิลตัวหนึ่ง พอมามื้อนี้ <laughs> ตะเพียนน้อยตัวหนึ่ง เอ้ย นะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กลับบ้านครับผม สวัสดีครับ